สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับคุณครูนิดอีกเช่นเคยนะคะ กับชั่วโมงภาษาไทยค่ะ หลังจากที่นะคะสัปดาห์ที่แล้วเนาะเราพูดกันในเรื่องของ วลีและประโยคใช่ไหมคะ หลายคนแยกมาถูกนะคะว่าอะไรเป็นวลีอะไรเป็นวลีอะไรเป็นประโยค เพราะฉะนั้นในชั่วโมงนี้เราก็จะมาต่อนะคะกับ เนื้อหาของประโยค ซึ่งเราจะลงลึกไปถึงชนิดของประโยคนะคะว่า จะมีกี่ชนิด จริงๆแล้วชนิดของประโยคเนี่ยจะขึ้นอยู่กับประเภทนะคะถ้าเกิดว่าเราจะแบ่งประโยคออกไปตามประเภทของการสื่อสารนะคะก็จะแบ่งออกเป็น6ประโยคใช่ไหมคะเช่นสามัญบอกค่ะประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธประโยคคำถามพวกนี้นะคะแต่วันนี้นะคุณครูจะมา แบ่งประโยคออกไปตามโครงสร้าง นะโครงสร้างของประโยคจะเป็นอย่างไรนะคะถ้าเราแบ่งประโยคออกไปตามโครงสร้างนะลูกเราจะแบ่ง ออกเป็น3ชนิดนะคะดังนี้ มีประโยคความเดียวมีประโยคความเดียวนะคะหรือบางที่อาจจะบอกว่าประโยคสามัญได้ไม่ต้องตกใจนะคะเป็นความหมายเดียวกันระหว่างความเดียวกับประโยคสามัญคือความหมายเดียวกัน นะ ต่อมาประโยคความรวม และประโยคความซ้อน แบ่งได้3ชนิดนะคะความเดียวหรือสามัญความรวมและความซ้อน ถ้าแบ่งตามโครงสร้างนะคะทีนี้วันนี้เราจะไปดูทีละ ชนิด เรามาดูชนิดแรกนะคะชนิดแรกคือประโยคความเดียว ประโยคความเดียวคืออะไร ประโยคความเดียวก็คือประโยคที่ประกอบด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหมภาคประธาน แล้วก็ภาคแสดง ภาคประธานกับภาคแสดง มีใจความเดียวและไม่มีคำเชื่อม ประโยคความเดียวจะมีใจความเดียว นะคะ ไม่มีคำเชื่อม เช่น น้องไปโรงเรียนน้องเนี่ยเป็นภาคประธานใช่ไหมคะไปโรงเรียนเนี่ยเป็นภาคแสดงมีใจความเดียวนะเนี่ย บอกว่าน้องไปโรงเรียน ยายทำขนมยายเป็นภาคประธานทำขนมเป็นภาคแสดงนะมีใจความเดียว พ่อรดน้ำต้นไม้พ่อก็เป็นภาคประธานรดน้ำต้นไม้ก็เป็นภาคแสดงนะคะ มีใจความเดียว คำว่าใจความเดียวหมายความว่ามันบอกว่าประธานน่ะทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ประธานในประโยคทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียว นะคะ ซึ่งในประโยคความเดียวเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2ชนิด 2ชนิดด้วยกันนะลูก ชนิดแรกคือประโยคความเดียวที่มีกริยาตัวเดียว คือในประโยคนั้นจะประกอบด้วยกริยาเพียงตัวเดียว นะคะ อย่างเช่นแมวกระโดด น้องกินหมูปิ้ง นักเรียนคนนั้นอ่านหนังสือ เห็นไหมคะ ทั้ง3ประโยคนี้ให้นักเรียนสังเกตตัวสีน้ำเงินนะคะ ตัวสีน้ำเงินทำหน้าที่เป็นคำกริยาในประโยคนะคะ ก็จะมีอยู่ตัวเดียว แมวกระโดดก็แมวกระโดดนะคะ น้องกิน กินก็เป็นคำกริยา อ่านก็เป็นคำกริยา อันนี้คือกริยา ประโยคความเดียวกริยาเดียว ต่อไปค่ะ ประโยคความเดียว แต่ว่ามีหลายกริยานะคะ ประโยคความเดียวแต่มีหลายกริยาเป็นชนิดที่2นะคะ คือประโยคที่มีกริยาหลายตัว มาเรียงต่อกัน เพื่ออะไร มันมาเรียงเพื่ออะไร เพื่อแสดงความต่อเนื่องหรือเป็นเหตุ เป็นผลจากเหตุการณ์แรกนะคะ มาเรียงเพื่อแสดงความต่อเนื่องนะคะ ในที่นี้เราอาจจะเป็น คำกริยาที่เราเรียนผ่านมาก็คือกริยาช่วยใช่ไหมคะ ในประโยคนั้นจะมีกริยาอยู่2ตัว มีกริยาหลักกับกริยาช่วย อย่างเช่น ใบบัว ใบบัวโบกมือลานะคะ ใบบัว โบกมือลาพวกเรานะคะ โบกมือกับลาก็เป็นคำกริยาทั้งสองตัวนะคะ อยู่ในประโยคเดียวกัน แต่ว่ามีใจความเดียวนะลูก ออมสินขับรถข้ามสะพาน คำว่าขับรถกับคำว่าข้ามก็เป็นกริยา แก้ววิ่งไปเปิดประตู เห็นไหมคะ แก้ววิ่งไปเปิดประตู มีคำกริยาสองตัว คือคำว่าวิ่งกับคำว่า เปิดนั่นเอง เขาดีใจหัวเราะเสียงดัง เขาดีใจหัวเราะเสียงดัง ดีใจกับหัวเราะก็เป็นคำกริยาที่มาเรียงต่อกันนะคะ ทีนี้ นี่คือประโยคความเดียวนะคะ หลักสังเกตง่ายๆเลยค่ะนักเรียน ให้นักเรียน สังเกตดูว่าในประโยคนั้นน่ะ ถ้าเราจะบอกว่าเป็นความเดียวหรือว่าเป็นสามัญหรือเปล่า ดูว่าประโยคนั้นมีคำเชื่อมหรือเปล่า มีคำเชื่อมหรือไม่ ถ้าไม่มีคำเชื่อม แล้วประโยคนั้นมีเพียงเหตุการณ์เหตุการณ์เดียวนะคะ เล่าเรื่องเพียงเรื่องเดียวนะคะ บอกว่าใครทำอะไรในอย่างไรเพียงเหตุการณ์เดียว เราเรียกว่าประโยคความเดียว อันนี้เข้าใจนะคะ พอที่จะเข้าใจใช่ไหม ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูประโยค ความรวมกันบ้าง ประโยคความรวมคืออะไรนะคะ คืออะไร ประโยคความรวมก็คือการนำประโยคตั้งแต่ สองประโยคขึ้นไปเห็นไหมคะนำประโยคตั้งแต่สองประโยคขึ้นไปมารวมกัน แล้วกลายเป็น นะกลายเป็น ประโยคเดียว ทำให้สองประโยคนั้นมันรวมกันแล้วกลายเป็นประโยคเดียวนะคะ ตรงนี้สำคัญนะลูกโดยใช้คำเชื่อมประโยค โดยในประโยคความรวมจะปรากฏนะคะจะปรากฏคำเชื่อมประโยคขึ้นมา ให้นักเรียนดูประโยคที่คุณครูนำมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ พ่อไปทำงานอันนี้เป็นหนึ่งประโยคใช่ไหมคะ แม่ไปทำงานเป็นหนึ่งประโยค พ่อก็เป็นประธานในประโยคที่หนึ่งแม่ก็เป็นประธานในประโยคที่สองนะคะสมมุติว่ามีคนมาถามนักเรียนว่า คุณพ่อคุณแม่ไปไหน เราจะตอบไหมคะว่าอ๋อคุณพ่อไปทำงานค่ะแม่ไปทำงานค่ะ โดยทั่วไปเราก็จะไม่ตอบอย่างนี้แต่เราจะรวบประโยคเข้าด้วยกันเป็น พ่อและแม่ไปทำงาน พ่อและแม่ไปทำงานไหมคะ สองประโยคมารวมเป็นหนึ่งประโยคโดยใช้คำเชื่อมคำเชื่อมก็คือคำว่าและนั่นเอง รวมประโยคให้มันเข้าด้วยกัน เราเรียกว่าประโยคความเดียวประโยคความรวมนะคะก็คือรวมทำเอาประโยคนึงเอาประโยคนึง กับอีกประโยคนึงมารวมเข้าด้วยกันให้เป็นประโยคเดียวโดยประโยคนั้นจะมีคำเชื่อมนะคะอยู่ในประโยคนะคะ นี่คือหลักสังเกตนะดูที่คำเชื่อมแล้วก็จะรู้ว่าอ๋อมันเป็นประโยคความรวม ทีนี้ในประโยคความรวมเนี่ยค่ะก็จะแบ่งออกเป็น4ชนิด อยู่ไหนมือครูอยู่ไหน4ชนิดนะคะ ไปดูทีละชนิดช้าๆนะคะ ชนิดที่1เราเรียกว่า ความรวมที่มีใจความคล้อยตามกัน ชื่อมันก็บอกชัดเจนนะคะนักเรียนว่าคล้อยตามกันหมายความประโยคนั้นมันจะมีเนื้อความไปด้วยกัน ประโยคที่1กับประโยคที่2มันมารวมกัน แต่ว่ามันมีเนื้อความไปด้วยกัน เราเรียกว่าคล้อยตามกันนะคะอย่างเช่นนุ่น และนิ่ม เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6นุ่นและนิ่มเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6คำเชื่อมคือคำว่าและถูกต้องไหมคะ คำเชื่อมคือคำว่าและรวมประโยค1ประโยคกับ1ประโยคเข้าด้วยกันเป็นประโยคเดียวซึ่งถ้าเราแยกประโยคความรวมนี้ออกนะคะออกไปทีละประโยคนะคะเราจะเห็นว่าประโยคที่1คือนุ่น เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6นี่คือประโยคแรก ประโยคที่สองคือ นิ่ม เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6นี่คือประโยคที่สองเห็นไหมคะเราจะเห็นว่าทั้งนุ่นและนิ่มเนี่ยมีกริยาตัวเดียวกัน เพราะนั้นมันคล้อยตามกันแล้วก็เอาคำว่าและมาเชื่อมให้กลายเป็นประโยคเดียว นุ่นและนิ่มเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6คือประโยคความรวมนะคะหรืออีกหนึ่งประโยค พอ น้ำฝนทำการบ้านเสร็จ ก็ไปช่วยแม่ขายของ ในประโยคนี้มีประธานตัวเดียวกันแต่ทำกริยาสองอย่าง น้ำฝนเป็นประธาน แต่น้ำฝนเนี่ยทำกริยาสองอย่างนะคะอย่างแรกคือน้ำฝนทำการบ้าน อย่างที่สองคือน้ำฝนไปช่วยแม่ขายของนะคะก็คือมีประธานทำประธานคนเดียวแต่ว่าทำกริยาสองอย่างก็เป็น คล้อยตามกัน ขอโทษทีค่ะโดยในประโยคนี้ก็จะมีคำว่า พอ จุดๆก็เป็นคำเชื่อมประโยคนะคะเพราะฉะนั้นประโยคที่มีใจความคล้อยตามกันก็จะ ส่วนใหญ่นะก็จะมีคำเชื่อมคำว่าและ คำว่ากับ คำว่าทั้ง คำว่าพอจุดๆก็ หรือคำว่าแล้วจุดๆก็อยู่ในประโยค คำเหล่านี้อยู่ในประโยค ก็จะเป็นประโยคความรวมที่มีใจความคล้อยตามกัน นะคะ อันนี้ผ่านไหมคะเข้าใจเนาะเข้าใจก็ไปชนิดที่สองนะคะของประโยคความรวมเมื่อกี้คล้อยตามใช่ไหมลูกทีนี้มันก็ต้องขัดแย้งเมื่อกี้มันคล้อยตามเนาะใดๆก็มาขัดแย้งขัดแย้งเป็นยังไงขัดแย้งนะคะเอาเรามาดูคำเชื่อมก่อนคำเชื่อมที่ อยู่ในประโยคที่มันขัดแย้งกันก็อย่างเช่นคำว่าแต่ นะคะแต่จะเจอบ่อยแม้ว่า กว่าจุดๆก็เนี่ยแล้วก็มีอีกนะมีอื่นๆอีกนะคะลองไปศึกษาในหนังสือเรียนหลักภาษานะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะอันนี้เพิ่มเติมนะ เนี่ย คำเชื่อมเหล่านี้อยู่ในประโยคก็จะเป็นชนิด ขัดแย้งกัน มาดูตัวอย่างนะคะฟ้าชอบอ่านหนังสือคุณครูตกคำว่าอ่านนะลูกที่จริงมันมีคำว่าอ่านอยู่ ฟ้าชอบอ่านหนังสือ แต่ ฝนชอบเล่นโทรศัพท์นะคะประโยคนี้ก็จะมีประธานคนละตัวเลย ประโยคแรกคือฟ้านะฟ้าชอบอ่านหนังสือประโยคที่สองก็ฝนชอบเล่นโทรศัพท์ แต่เราเอามารวมกันที่เป็นประโยค เดียวใส่คำว่าแต่ซึ่งเป็นคำเชื่อมขัดแย้งกันนะคะเข้าไป ก็คือสองคนเนี้ยชอบไม่เหมือนกันนะคะคนหนึ่งชอบอ่านหนังสืออีกคนหนึ่งชอบเล่นโทรศัพท์นะมีคำว่าแต่เป็นคำเชื่อมฉันชอบกินทุเรียนอ่ะฉันชอบทุเรียนแม้ว่ากลิ่นมันจะแรงนะคะชอบนะแม้ว่ากลิ่นมันจะแรงแม้ว่าก็เป็น คำเชื่อมประโยคนะคะ กว่าเขาจะคิดได้ก็สายไปเสียแล้วก็ ตรงคำว่าก็ต้องเป็นสีน้ำเงินนะคะพอดีคุณครู ตกไปนิดนึง กว่าเขาจะคิดได้ก็สายไปเสียแล้วนะคะขัดแย้งกันคำเชื่อมคือคำว่ากว่าจุดๆก็นั่นเองอันนี้คือขัดแย้งกันนะคะ สังเกตที่คำเชื่อมก็จะมีคำว่าแต่แม้ว่ากว่าจุดๆก็และอื่นๆอีกนะคะลองไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะ มีคล้อยตามนะคล้อยตามมีขัดแย้งแล้วก็มีเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นชนิดที่3ของประโยคความรวมนะคะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเรามาดูคำเชื่อมก่อนคำเชื่อมก็ได้แก่ ตรงนี้พิมพ์ผิดอีกแล้วนะคะตรงนี้ไม่ใช่คำว่าแต่นะคะต้องเป็นคำว่าหรือไม่ จุดๆก็หรือไม่ก็นะคะถ้าแต่จะเป็นขัดแย้งกันเนาะพอดีคุณครูพิมพ์ผิดต้องขออภัยนักเรียนด้วยนะคะคือคำว่าหรือนะคะหรือ ไม่ใช่หรือว่านะคะหรือ ไม่จุดๆก็หรือไม่ก็เรามาดูตัวอย่างประโยคสักนิดนึงเธอจะดูหนังหรือจะฟังเพลงนะคะต้องเลือกแล้วล่ะประธานต้องเลือก ว่าจะดูหนังหรือจะฟังเพลงต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งดูพร้อมกันได้ไหม ทั้งดูหนังทั้งฟังเพลงได้ไหมคะ ไม่ได้นะเราจะไม่เป็นคนหลายใจนะคะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่เธอก็ฉันที่ต้องเอาขยะไปทิ้งไม่เธอก็ฉันที่ต้องเอาขยะไปทิ้งก็คือ ไม่เธอก็ฉัน ต้องเอาขยะไปทิ้งนะคะเนี่ยต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง และชนิดสุดท้ายนะคะชนิดสุดท้ายคือ ประโยคความรวมที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผลกันนะประโยค ชนิดนี้จะมีเหตุและก็มีผลนะคะ คำเชื่อมส่วนมากก็จะเป็นคำว่าจึง เพราะจุดๆจึง เพราะฉะนั้นจุดๆจึงนะ อย่างเช่นเขาขยันจึงสอบได้ เห็นไหมเพราะเขาขยันนั่นเองเหตุคือเขาขยันนะคะผลจึงทำให้เขาสอบได้ในที่นี้เขาไม่ได้บอกว่าขยันอะไรนะแต่ว่าผลที่เขาบอกคือเขาสอบได้แสดงว่าเขาต้องขยันเรียนแหละ นะไม่ใช่ขยันไปเที่ยวขยันเล่นเกมแล้วก็จะสอบได้ไม่ใช่นะคะ เขาต้องขยันอ่านหนังสือก็จึงสอบได้เป็นเหตุเป็นผลกันไหมคำว่าจึงก็เป็นคำเชื่อมนะคะ เพราะเขาไม่สบายจึงไม่มาโรงเรียน เหตุ เป็นเพราะว่าเขาไม่สบายนะคะผลที่ตามมาจึงทำให้เขาไม่สามารถมาโรงเรียนได้เขาจึงไม่มาโรงเรียนนะคะ คำเชื่อมคือคำว่าเพราะจุดๆจึงนั่นเองเพราะจึงและสุดท้ายหนังสือเล่มนี้แพงเพราะฉะนั้นเขาจึงหวงมาก เหตุคือมันแพง นะคะมันแพงมันหายากนู่นนี่นั่น ผลก็ทำให้เขาหวงหนังสือเล่มนี้มาก คำเชื่อมก็เพราะฉะนั้นจุดๆจึง นั่นเองนี่คือชนิดของ ประโยคความรวมก็จะแตกต่างกันออกไปให้นักเรียนดูที่คำเชื่อมนะคะถ้าคล้อยตามก็และกับนี้ นะคะ ถ้าขัดแย้งก็จะมีคำว่าแต่นะแม้ว่าอะไรพวกนี้นะคะถ้าเป็นความรวมก็หรืออันนี้คุณครูพิมพ์ผิดนะหรือ ไม่ก็หรือไม่จุดๆก็นะคะถ้าเป็นเหตุเป็นผลกันก็จึง เพราะจึงเพราะฉะนั้นจึง อันนี้คือความรวมให้สังเกตที่คำเชื่อม ถ้าประโยคนั้นมีคำเชื่อม ให้เดาไปก่อนเลย ให้ตีความไปก่อนเลยค่ะว่ามันเป็นประโยคความรวมเดี๋ยวอย่างอื่นค่อยไปพิจารณาทีหลังนะคะว่ามันเป็นรวมแบบไหนรวมแบบเป็นเหตุเป็นผลกันรวมแบบขัดแย้งกันหรือว่ารวมแบบคล้อยตามกันก็ว่าไปนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้เราดูที่คำเชื่อมนะถ้าไม่มีคำเชื่อมแสดงว่ามันเป็นประโยคความเดียว ถูกไหมถ้าไม่มีคำเชื่อมถ้ามีคำเชื่อมแสดงว่ามันเป็นประโยคความรวม และสุดท้ายค่ะนักเรียนขออภัย ไม่ได้เป็นโควิดนะคะแต่พูดตังไปหน่อย ชนิดสุดท้ายคือประโยคความซ้อน ประโยคความซ้อนคืออะไรนะคะประโยคความซ้อนไม่ใช่ ที่เอามาตักกินอาหารใส่ปากนะอันนั้นช้อนนะคะประโยคความซ้อนหมายความว่ามันซ้อนกันอยู่ ในประโยคนั้นมันจะมีประโยคใหญ่ประโยคหลัก กับประโยคย่อย นะคะมาซ้อนกันอยู่ เราจะเรียกว่าประโยคความซ้อน นะคะ เช่น ฉัน หลงรักเขา ซึ่งเขาไม่เคยรู้เลยโอ้ยน่าสงสาร นะน่าสงสารรักเขาข้างเดียวนะคะฉันหลงรักเขาซึ่งเขาไม่เคยรู้เลย ประโยคหลักประโยคใหญ่ๆในประโยคนี้คือคำว่าฉันหลงรักเขาเป็นประโยคหลักๆนะคะ เขาไม่เคยรู้เลยนี่เป็นประโยคย่อยมาซ้อนประโยคหลักอีกที โดยมีคำว่าซึ่ง เป็นตัวเชื่อมให้มันซ้อนกัน นะให้มันเป็นประโยคเดียวกัน เขาป่วยหนักอันนี้เป็นประโยคหลักนะคะนักเรียนประโยคหลักเขาป่วยหนักเป็นประโยคใหญ่เลย จนต้องนอนโรงพยาบาลอยู่หลายวันนะต้องนอนโรงพยาบาลอยู่หลายวันเป็นประโยคย่อย นะคะมาซ้อนกันอยู่ มีคำว่าจนเนี่ย เป็นตัวเชื่อมให้มันซ้อนกันเป็นตัวเอามาเชื่อมให้มันเป็นประโยคความซ้อนเดียวกัน ส้มตำเป็นอาหารส้มตำเป็นอาหารเป็นประโยคใหญ่ นะคะ ที่คนส่วนใหญ่ชอบรับประทานคนส่วนใหญ่ชอบรับประทานเป็นประโยคย่อยที่มาวางซ้อนอยู่ มาซ้อนอยู่ในประโยคใหญ่ ข้อสังเกตในประโยคความรวมนะนักเรียน ประโยคความรวมนี่โดยมากนะนักเรียนต้องจำตัวนี้ โดยมากประโยคความรวมจะมีคำว่าผู้ที่ซึ่งอัน ว่าจนให้ เมื่ออีกคำหนึ่ง ผู้ที่ซึ่งอันว่า จนให้เมื่อ อยู่ในประโยคนะคะอยู่ในประโยคให้สังเกตคำพวกนี้ ถ้ามีคำพวกนี้ก็ เดาไปเลยไม่ใช่เดาสิ วิเคราะห์ไปก่อนเลยเบื้องต้นว่าเป็นประโยคความซ้อนนะคะเป็นประโยคความซ้อนผู้ที่ซึ่งอันว่าจนให้ นะอยู่ในประโยคถ้าสมมติว่าเปรียบเสมือนวงกลมนะประโยคหลักก็คือวงกลมใหญ่ วงกลมใหญ่ๆ แล้วประโยคย่อยก็คือวงกลมเล็กๆที่มาซ้อนอยู่ในวงกลมอีกทีหนึ่ง นะคะก็เหมือนกัน ประโยคความซ้อนคือประโยคใหญ่ กับประโยคเล็กมาวางซ้อนกันมาวางซ้อนกัน ไม่ใช่ประโยคความไม่ใช่ประโยคความรวมไม่ใช่ประโยคความเดียวนะคะแต่ว่าเป็นประโยคความซ้อนให้สังเกตตรงที่ผู้ ที่ซึ่งอันว่า จนให้เมื่อเนี่ยถ้ามีคำเหล่านี้ นะคะอยู่ในประโยคก็เป็นประโยคความซ้อนนั่นเองทีนี้ซ้อนยังไงก็ค่อยมาดูว่า อะไรเป็นประโยคหลักอะไรเป็นประโยคย่อยนะค่อยมาวิเคราะห์ทีหลังแต่สังเกตที่คำเหล่านี้ก่อนนะคะอันนี้ก็คือทั้งหมด ทั้ง3ชนิดของประโยคถ้าแบ่งตามโครงสร้างนะลูก ชนิดแรกชนิดที่1ชนิดที่1ชนิดที่1ประโยคความเดียวหรือประโยคสามัญนะคะ บางที่อาจจะเรียกว่าประโยคความเดียวบางที่อาจจะเรียกว่าประโยคสามัญแต่มันคือประโยคเดียวกัน นะคะจะมีใจความเพียงอย่างเดียวและไม่มีคำเชื่อม ประโยคที่2คือประโยคความรวมประโยคความรวมจะมีคำเชื่อมนะดูที่คำเชื่อมแบ่งออกเป็น4ชนิด คล้อยตามกันขัดแย้งกันเป็นเหตุเป็นผลกันแล้วก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ และสุดท้าย ชนิดที่3ประโยคความซ้อนประโยคความซ้อนคือมีประโยคใหญ่ นะคะแล้วก็มีประโยคย่อยมาซ้อนในประโยคใหญ่อีกทีนึง คือประโยคความซ้อนซึ่งให้สังเกตตรงคำว่าผู้ที่ซึ่งอันว่าจนให้แล้วก็เมื่อนะคะ ถ้ามีคำเหล่านี้อยู่ในประโยคก็คือเป็นประโยคความซ้อนนั่นเอง นะคะทั้งหมดที่กล่าวมาคือชนิดของประโยคที่แบ่งตามโครงสร้างนะคะครูก็หวังว่านักเรียนชั้นป .6 จะสามารถแยกจำแนกได้นะลูกว่าอะไรเป็นความเดียวความซ้อน ความรวม นะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจเราสามารถดูในหนังสือหลักภาษานะคะลูกประกอบไปด้วยในการทำแบบฝึกหัดหรือทำกิจกรรมที่มอบหมาย สำหรับสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่8นะคะที่ให้ไปก็จะเป็น mind mapping แผนผังความคิดนะคะออกแบบมาสวยๆก็สรุป ให้สรุปตามความรู้ที่นักเรียนได้รับนะคะที่คุณครูได้สอนมาในชั่วโมงนี้นะคะ ก็ขอฝากประโยคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของนักเรียนชั้นป .6 นะคะอย่า ฟังตรงนี้แล้วก็ทิ้งไปเลยนะคะ ยิ่งสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้เรียนในห้องเรียนเหมือนปกติเราต้องขยันให้มากกว่าเดิม นะคะอยู่โรงเรียนไม่เข้าใจยังพอถามครูได้นะอยู่บ้านก็ไม่เข้าใจก็ add ไลน์มาส่งไลน์มาส่ง message มาส่งข้อความมานะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับรายวิชาภาษาไทยชั่วโมงนี้คุณครูก็คงจะฝากเรียนไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ